ส่งดาวให้ผู้สนับสนุน สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศีล ยายนงก็เข้าวัดฟังธรรม จะไปถ่ายรูปเอากระฮอด ไล่สดอยู่ ได้สิมาให้กำลังใจยายนงก็มาเด้อ กำลังใจกัน
ไลฟ์สดเจ้าของอยู่หั่นบ่
ไลฟ์สด ไลฟ์สดอยู่ในรถ ทุกคน อะไรที่เข้ามาชม เข้ามาเลยจ้า มานั่งอยู่รถไปอยู่ นั่งก้อนหิน นั่งอยู่ก้อนหินเลย ให้สำหรับตัวเอง ขอบคุณจ้า มีดวงตาหนึ่งเข้ามาแล้วขอบคุณมากๆเด้อเพื่อนเพื่อนนั่งอยู่ในรถ เพราะว่าอยู่หันคนเยอะก็เลยเข้ามาในรถ เข้ามาไลฟ์สด โอ้ยุงก็ไล่หัวยุงอยู่ในรถก็ได้ มาผู้ใดสิเข้ามาให้กำลังใจก็มาเด้อ ให้กำลังใจ นี่ เลยยุงไล่ก็เลยมานั่งอยู่รถเล่น ค่าเวลาทำวัด อย่างฮะนะน้อย นั่งอยู่ก้อนหินเนาะแมวบ่ ว่า อยู่หึง ยายนงก็ลงคลิปไปเสมอเสมอบอกว่าอยู่ในรถ เอานาทีพี่น้อง ไล่ตามนาที สู้ๆกันต่อไปจ้าเพื่อนๆทุกคน สำหรับมื้อนี้ก็ ก็ลงเด้ออย่าหากันท้อกันถอย สู้ๆกันไป สู้ๆกันไปวันนี้ก็มาพ้อกันอีกเด้อ วันนี้อาศัยไล่อยู่ในรถ นั่งรถ ยุงเยอะก็เลยมานั่งอยู่ในรถก็ลงเด้ออย่าหากันท้อกันถอย สู้ๆกันไป สู้ๆกันไป ยายน้องเลี้ยวขึ้นไปถึงผู เห็น และมีส่วนร่วม ให้ได้เด้อให้กำลังใจได้ สู้ๆกันไปด้วยกันจ้า ทุกคน ผู้ใดที่เข้ามาชม เข้ามาเลยจ้า มานั่งอยู่รถเข้ามาห้า ดวงหนึ่ง ยายน้องก็ขอขอบคุณหลายๆ ว่างบ่เว้นบ่เว้นบ่ว่าง ลงทุกวันทุกวันลงเมื่อละเยอะๆยันผู้ใดอยาก นั่นสุดเด้อ ส่งดาวให้ ผู้สนับสนุนให้สำหรับตัวเอง ขอบคุณจ้า มีดวงตาหนึ่งเข้ามาแล้วขอบคุณมากๆเด้อเพื่อนเพื่อน ขอเวลาเด้อขอเวลา สัก สามสิบนาที และมีส่วนร่วม
ไลฟ์สดเจ้าของอยู่หั่นเนาะ
ไลฟ์สดไลฟ์สดอยู่ในรถ สุดเด้อ ส่งดาวให้ ผู้สนับสนุนให้สำหรับตัวเอง ขอบคุณจ้า มีดวงตาหนึ่งเข้ามาแล้วขอบคุณมากๆเด้อเพื่อนเพื่อนเป็นปีใหม่เดือนใหม่แล้วเดือนใหม่แล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับดวงตาหาเวลาสวดมนต์ เราก็ได้ซื้อให้กำลังใจกับยายนงก็มาเด้อ วันนี้บรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง ฝนตกตอนเย็นมาก็ได้เดินจงกรมอยู่ ยายนงเลี้ยวขึ้นไปถึงภู เห็น
ไลฟ์สดเจ้าของอยู่หั่นบ่
ไลฟ์สด ไลฟ์สดอยู่ในรถ รอบหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเองจ้า
ไลฟ์สดเป็นหยัง
ก็วัดทำบุญมานอน ทำบุญ ต่อบุญต่อกุศล ให้สำหรับตัวเอง ขอบคุณจ้า มีดวงตาหนึ่งเข้ามาแล้วขอบคุณมากๆเด้อเพื่อนๆทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเองจ้า
ไลฟ์สดเป็นหยัง
ได้สิมาให้กำลังใจยายนงก็มาเด้อ กำลังใจกัน สำหรับผู้ใดประมาเมื่อนี้ก็ให้ดูย้อนหลัง สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนทุกคน วันนี้ก็มาพ้อกันอีกเด้อ วันนี้อาศัยไล่อยู่ในรถ นั่งรถ ยุงเยอะก็เลยมานั่งอยู่ในรถ ได้สิมาให้กำลังใจยายนงก็มาเด้อ กำลังใจกัน ขอเวลาเด้อขอเวลา สัก สามสิบนาที ยายนงเลี้ยวขึ้นไปถึงภู เห็นจ้า มาผู้ใดสิมาให้กำลังใจยายนงก็ได้ เข้ามารับชมทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเองจ้า
ไลฟ์สดเป็นหยัง
สวัสดีจ้าเพี้ยนเพี้ยนทุกคน วันนี้ก็มาพ้อกันอีกเด้อ วันนี้อาศัยไล่อยู่ในรถ นั่งรถ ยุงเยอะก็เลยมานั่งอยู่ในรถทุกคน เมื่อไรที่เข้ามาชม เข้ามาเลยจ้า มานั่งอยู่รถ ได้สิมาให้กำลังใจยายนงก็มาเด้อ กำลังใจกัน เออ ให้กำลังใจ และมีส่วนร่วม